จะเป็นยังไงคะ ถ้าวันธรรมดาวันหนึ่ง กลับกลายเป็นวันที่ถูกจารึกว่าเป็นโศกนาฏกรรมซ้ำซ้อนของประเทศ วันที่ 15 มกราคม 2569 คือวันนั้นค่ะ วันที่โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของไทยเกิดเหตุร้ายแรงถึง 2 แห่งซ้อนในวันเดียวกัน ทั้งที่สีคิ้วนครราชสีมา แล้วก็บนถนนพระราม2จากแหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของอุบัติเหตุนะคะ แต่เป็นเรื่องราวของความล้มเหลวที่สะสมมานาน เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ขาดสะบั้น แล้วก็เป็นความบังเอิญที่น่าเศร้ามากของกฎหมายฉบับหนึ่งที่ออกมาช้าไปแค่ 24 ชั่วโมงเองค่ะ
ครับ เรื่องราวในวันนี้มันซับซ้อนกว่าแค่ข่าวพาดหัวเยอะเลยครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ให้เห็นภาพของปัญหาเชิงระบบ ที่มัน อย่างรากลึกมานาน ตั้งแต่การประมูลงานก่อสร้าง ไปจนถึงการกำกับดูแลที่อาจจะหละหลวม จนนำมาสู่ปฏิกิริยาจากฝั่งรัฐบาลที่ต้องบอกว่าแข็งกร้าวอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย เราจะมาสำรวจกันครับว่าโศกนาฏกรรมในวันนั้นเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของจุดจบสำหรับผู้รับเหมารายใหญ่ หรือว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงมาตรฐานความปลอดภัยของทั้งประเทศกันแน่
การแรกกันก่อนเลยที่ถนนพระราม2เป็นชื่อที่คนไทยได้ยินทีไรก็ คงถอนหายใจทุกทีนะคะ เพราะพาดหัวข่าวหลายสำนักใช้คำว่าซ้ำซาก ซึ่งดูเหมือนจะน้อยกว่าความเป็นจริงด้วยซ้ำไปค่ะ เหตุเกิดที่โครงการก่อสร้างทางยกระดับถนนพระราม2ขาออกและใกล้โรงแรมปารีสจังหวัดสมุทรสาคร เครนก่อสร้างถล่มลงมา
ครับ เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต2ราย และก็บาดเจ็บอีก2ราย แต่ว่านะ ถ้าเราจะทำความเข้าใจเรื่องนี้กันจริง ๆ เนี่ย เราต้องมองย้อนกลับไปเลยครับ ถนนพระราม2ไม่ได้เพิ่งมีปัญหา มันเป็นเหมือน พื้นที่กรณีศึกษาของความล้มเหลวในการจัดการโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่มาตลอดหลายปีเลย
เหมือนเป็นแผลเรื้อรังที่แก้ไม่หายสักทีนะคะ ประเด็นคือทำไมต้องเป็นที่นี่ตลอด มันมีปัจจัยอะไรพิเศษที่ทำให้ถนนเส้นนี้อันตรายกว่าที่อื่นขนาดนั้นคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือรากของปัญหามันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องความประมาทหน้างานนะ มันมีอย่างน้อย 3 ปัจจัยหลักๆ เลย 1 คือลักษณะทางกายภาพของโครงการเอง การก่อสร้างทางยกระดับคร่อมถนนที่มีการจราจรหนาแน่นที่สุดเส้นหนึ่งของประเทศตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ย มันเพิ่มความเสี่ยงและความซับซ้อนมหาศาลเลยครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ
2 คือกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ที่มักจะให้ความสำคัญกับราคาที่ต่ำที่สุด ซึ่งมันก็อาจจะไปบีบให้ผู้รับเหมาต้องไปลดต้นทุนในส่วนที่มองไม่เห็นอย่างความปลอดภัย
ค่ะ
และ 3 คือการประสานงานที่เหมือนจะล้มเหลว ระหว่างหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ทั้งกรมทางหลวง การทางพิเศษ และหน่วยงานท้องถิ่นทำให้เกิดช่องว่างในการกำกับดูแลที่แบบไม่มีใครเป็นเจ้าภาพอย่างแท้จริง
เข้าใจเลยค่ะ พอไม่มีเจ้าภาพหลักทุกอย่างก็เลยถูกปล่อยปละละเลยได้ง่ายขึ้น และในขณะที่ข่าวเครนถล่มบนพระราม2กำลังสร้างความรู้สึกอีกแล้วเหรอให้กับสังคม ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาโศกนาฏกรรมในอีกรูปแบบหนึ่งที่สีคิ้ว ก็ได้เปลี่ยนความรู้สึกนั้นให้กลายเป็นความอกสั่นขวัญแขวนไปทั่วประเทศเลย
ใช่เลยครับ เหตุการณ์ที่สีคิ้วนครราชสีมา มันยกระดับจากอุบัติเหตุในพื้นที่ก่อสร้าง ไปสู่ภัยพิบัติระดับชาติเลยทีเดียว ที่นั่นเป็นพื้นที่ของโครงการรถไฟความเร็วสูง แล้วจู่ๆฐานรองเครนคอนกรีตขนาดมหึมา ก็พังถล่มลงมา ถล่มลงมาทับขบวนรถไฟโดยสารที่กำลังวิ่งผ่านข้างใต้พอดีเลยครับ
โห แค่นึกภาพตามก็สยองแล้วนะคะ รถไฟที่เต็มไปด้วยผู้โดยสารที่กำลังเดินทาง แล้วก็มีโครงสร้างขนาดยักษ์หล่นลงมาทับกลางขบวน ตัวเลขความสูญเสียมันน่าตกใจจริง ๆ ค่ะ มีรายงานว่าผู้โดยสารกับคนงานเสียชีวิตรวมกันถึง 32 ราย แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกเกือบ 70 ราย ที่น่าสลดไปกว่านั้นคือคำให้การของพยานที่รอดชีวิตนะคะ เขาเล่าว่าฐานเครนถล่มลงมาโดยไม่มีสัญญาณเตือนอะไรเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นในชั่วพริบตาเดียว
และความท้าทายมันไม่ได้จบแค่ตอนเกิดเหตุนะครับ มันต่อเนื่องไปถึงภารกิจกู้ภัยด้วย ซึ่งซับซ้อนกว่าที่คนส่วนใหญ่จะจินตนาการได้มาก จากข้อมูลของทีมวิศวกรที่เข้าไปประเมินสถานการณ์ โครงสร้างเหล็กที่ถล่มลงมา มีน้ำหนักรวมกันประมาณ 600-700 ตัน
700 ตัน
ครับ ยังไม่นับแผ่นพื้นคอนกรีตอีกหลายแผ่นที่แต่ละแผ่นหนักไม่ต่ำกว่า 50 ตัน มันเหมือนมีตึกขนาดย่อมๆพังลงมาทับโบกี้รถไฟเลย
การจะเข้าไปช่วยเหลือในสถานการณ์แบบนั้น นอกจากอันตรายที่เห็นได้ชัดแล้ว มีความท้าทายอะไรที่ซ่อนอยู่ที่คนทั่วไปอาจจะนึกไม่ถึงสำหรับทีมกู้ภัยบ้างคะ
ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดคือความเสี่ยงที่จะเกิดการถล่มซ้ำหรือที่เรียกว่า secondary collapse ครับ คือโครงสร้างทั้งหมดมันเสียสมดุลไปแล้ว การจะเข้าไปตัดเหล็ก ยกคอนกรีต หรือเคลื่อนย้ายอะไรก็ตาม ต้องคำนวณอย่างละเอียดที่สุด เพราะถ้าขยับผิดจุดเดียว ชิ้นส่วนอื่น ๆ ที่ยังค้างอยู่ อาจจะถล่มลงมาทับทีมกู้ภัยได้ทันที มันคือการทำงานแข่งกับเวลา ภายใต้ความกดดันมหาศาล ที่ทุกวินาทีคือเป็นความเป็นตาย ไม่ใช่แค่ของผู้ที่อาจจะยังรอดชีวิตอยู่ข้างใน แต่รวมถึงชีวิตของทีมกู้ภัยเองด้วยครับ
พอเห็นภาพรวมของทั้งสองเหตุการณ์ในวันเดียวกันแล้วมันน่าหดหู่มากเลยค่ะ แล้วก็มีจุดร่วมที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือ ทั้งสองโครงการนี้มีผู้รับเหมาเป็นบริษัทเดียวกัน นั่นก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์ซึ่งแน่นอนว่าพอเกิดเหตุซ้ำซ้อนรุนแรงในวันเดียวแบบนี้ แรงกดดันมหาศาลก็พุ่งตรงไปที่ภาครัฐทันที โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ
ท่านออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยท่าทีที่เคร่งเครียดมาก แล้วก็แสดงความรู้สึกอย่างชัดเจน ซึ่งไม่บ่อยนักนะครับที่เราจะเห็นรัฐมนตรีแสดงออกในลักษณะนี้
ใช่ค่ะ มีคำพูดหนึ่งที่กลายเป็นไวรัลเลย สื่อทุกสำนักเอาไปพาดหัว ท่านกล่าวว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกคงต้องกลับไปเลี้ยงหลาน ซึ่งมันสะท้อนความรู้สึกและความกดดันที่ท่านแบกรับไว้ได้อย่างตรงไปตรงมามาก ๆ เลยนะคะ
เป็นคำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากครับ เพราะคำพูดนี้มันไม่ใช่แค่การระบายอารมณ์ส่วนตัว แต่มันคือการยอมรับต่อสาธารณะถึงความล้มเหลวของกลไกภาครัฐ มันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความรู้สึกแบบ อับจนหนทางและความไม่พอใจอย่างรุนแรงของฝ่ายบริหาร ที่ต้องเผชิญกับปัญหาเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนมันกัดกร่อนความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อโครงการก่อสร้างของรัฐจนแทบไม่เหลือแล้วครับ
แล้วมันก็ได้ไม่หยุดแค่นั้นจริง ๆ ค่ะ เพราะหลังจากนั้นไม่นานก็มีการตอบสนองที่เฉียบขาดและรุนแรงตามมาจากรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม คุณอนุทินชาญวีรกูล ท่านออกมาแถลงด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวมาก
การแถลงครั้งนั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ ท่านไม่ได้พูดแบบนักการเมืองที่รักษาน้ำใจ แต่เป็นการชี้เป้าปัญหาอย่างตรงไปตรงมาเลย
ชัดเจนมากค่ะ ท่านตำหนิหน่วยงานของรัฐที่ดูแลเรื่องนี้ว่ามีการโยนกันไปกันมา ไม่ยอมรับผิดชอบ แล้วก็ชี้ไปที่สถิติของบริษัทอิตาเลียนไทยโดยตรงว่า เกิดเหตุซ้ำถึง 4 ครั้งในรอบ 10 เดือนที่ผ่านมา และจุดที่เด็ดขาดที่สุดคือ ท่านสั่งการให้กระทรวงคมนาคมยกเลิกสัญญากับอิตาเลียนไทยทันที 2 โครงการที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ซึ่งนี่คือการตัดสินใจที่ไม่เคยเกิดขึ้นบ่อยครั้งนักในวงการก่อสร้างภาครัฐของไทย การยกเลิกสัญญากับผู้รับเหมารายใหญ่ระดับประเทศแบบนี้ ถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่แน่นอน ทั้งในแง่ของความล่าช้าของโครงการ การหาผู้รับเหมารายใหม่ และก็อาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องทางกฎหมายที่ยืดเยื้อด้วย
แต่นั่นแสดงว่ารัฐบาลยอมแลกกับผลกระทบเหล่านั้น เพื่อส่งสัญญาณบางอย่างที่สำคัญกว่า
ถูกต้องครับ มันเป็นการส่งสัญญาณว่า ความอดทนได้หมดลงแล้ว และดูเหมือนว่านี่เป็น action ที่ประสานกันมาจากระดับสูงสุดของรัฐบาลเลยนะครับ เพราะหลังจากที่คุณอนุทินประกาศจุดยืนไปไม่นาน ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีคำสั่งตามออกมาทันที ไม่เพียงแค่สนับสนุนการยกเลิกสัญญา แต่ยังสั่งให้ขึ้นบัญชีดำบริษัทนี้ด้วย และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล่อยปละละเลยด้วยครับ
การขึ้นบัญชีดำนี่มันรุนแรงแค่ไหนคะในทางปฏิบัติ
มันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่เลยครับ บริษัทที่ถูกขึ้นบัญชีดำจะหมดสิทธิ์เข้าร่วมประมูลงานของภาครัฐทั้งหมดในอนาคต สำหรับบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ที่รายได้หลักมาจากเมกะโปรเจกต์ของรัฐ นี่ถือเป็นบทลงโทษที่รุนแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลย และการสั่งให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้อง ก็คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังอุตสาหกรรมการก่อสร้างทั้งระบบว่า ต่อไปนี้มาตรฐานความปลอดภัยไม่ใช่เรื่องที่จะมาต่อรองหรือหยวนหยวนกันได้อีกแล้ว รัฐบาลพร้อมที่จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดครับ
มันเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายขาดลงจริง ๆ นะคะ การตัดสินใจครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย แต่เรื่องราวทั้งหมดนี้มันมีความจริงที่น่าเหลือเชื่อแล้วก็น่าเศร้าซ่อนอยู่ นั่นคือเรื่องของจังหวะเวลา ซึ่งเป็นประเด็นที่พอได้อ่านเจอแล้วแทบไม่เชื่อสายตาเลยค่ะ มันบังเอิญจนน่าเศร้าจริง ๆ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
เรื่องนี้คือความย้อนแย้งที่เจ็บปวดที่สุดของโศกนาฏกรรมครั้งนี้เลยครับ แหล่งข้อมูลของเรายืนยันตรงกันว่า ก่อนหน้าที่เครนจะถล่มทั้งสองแห่งที่สีคิ้วและพระราม2เพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับใหม่ที่มีชื่อเล่นว่า สมุดพกผู้รับเหมาครับ
สมุดพกผู้รับเหมา มันคืออะไรคะ แล้วมันจะช่วยป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไร
มันคือเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ ลองนึกภาพสมุดพกของนักเรียนที่มีการบันทึกพฤติกรรมต่างๆ สมุดพกผู้รับเหมาก็ทำงานคล้ายๆกันเลย โดยจะมีการบันทึกประวัติการทำงานของผู้รับเหมาแต่ละรายอย่างละเอียด ทั้งการปฏิบัติตามกฎความปลอดภัย การเกิดอุบัติเหตุในโครงการที่เคยทำ หรือแม้กระทั่งการถูกสั่งให้หยุดงานชั่วคราว
แปลว่าถ้าบริษัทไหนมีประวัติไม่ดี เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ มันก็จะถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานในสมุดพกเล่มนี้ แล้วทุกคนก็สามารถตรวจสอบได้
ถูกต้องครับ มันจะกลายเป็นเหมือนโปรไฟล์หรือ credit score ด้านความปลอดภัยของผู้รับเหมาแต่ละราย ทำให้หน่วยงานรัฐสามารถใช้ข้อมูลนี้ในการพิจารณาอนุมัติโครงการในอนาคตได้ ถ้าบริษัทไหนมีประวัติในสมุดพกที่ไม่ดี ก็อาจจะไม่ได้รับงานโครงการใหญ่ ๆ อีกต่อไป มันคือการสร้างแรงจูงใจ และบทลงโทษที่เป็นรูปธรรม ให้ผู้รับเหมาต้องใส่ใจเรื่องความปลอดภัยอย่างจริงจังที่สุด พูดง่ายๆ คือ มันคือเครื่องมือที่อาจจะป้องกันโศกนาฏกรรมแบบนี้ได้เลย แต่ประเด็นคือมันกลับมีผลบังคับใช้ช้าไปเพียง1วันเท่านั้นครับ
แค่ 24 ชั่วโมง ถ้ากฎหมายนี้มีผลเร็วกว่านี้สักหน่อย โศกนาฏกรรมนี้อาจจะไม่เกิดขึ้น หรืออย่างน้อยผู้รับเหมาอาจจะระมัดระวังมากขึ้น เพราะรู้ว่าทุกความผิดพลาดจะถูกบันทึกไว้ คำถามคือถ้ามันเป็นเครื่องมือที่ดีขนาดนี้ทำไมมันถึงเพิ่งจะออกมาล่ะคะทำไมต้องรอให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ก่อน
นี่คือคำถามที่ชี้ให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในการออกกฎหมายของไทยเลยครับ กระบวนการมันยาวนานและซับซ้อนมากครับ การจะออกกฎกระทรวงฉบับหนึ่งได้ ต้องผ่านการร่าง การรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งในที่นี้ก็คือสมาคมผู้รับเหมาก่อสร้างต่างๆ อาจจะมีการต่อรองหรือล็อบบี้เพื่อแก้ไขรายละเอียดบางอย่าง จากนั้นก็ต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกา และอีกหลายขั้นตอนในระบบราชการ ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้เวลานานมากครับ หลายครั้งกฎหมายดีๆก็ไปติดค้างอยู่ในกระบวนการเหล่านี้เป็นปีๆ จนกระทั่งเกิดวิกฤตการณ์ร้ายแรงขึ้นมา เป็นแรงกระตุ้นสุดท้ายให้ทุกฝ่ายต้องรีบผลักดันมันออกมา
มันเหมือนกับว่าเรามียาที่ดีที่สุดอยู่ในมือแล้ว แต่ผู้ป่วยเสียชีวิตไปก่อนที่เราจะให้ยาได้เพียงไม่กี่ชั่วโมงจริง ๆ ค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่าง การออกกฎหมายกับการบังคับใช้จริงในสนามได้อย่างเจ็บปวดที่สุด และมันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสำคัญว่า ต่อให้เรามีกฎหมายที่ดีเลิศแค่ไหน แต่ถ้าวัฒนธรรมการกำกับดูแลหน้างานจริง ๆ ยังหละหลวม ยังมีการปล่อยปละละเลย เราจะป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกได้อย่างไร
สรุปแล้วจากเหตุการณ์เครนถล่มสองแห่งในวันเดียวกัน ซึ่งสร้างความสูญเสียอย่างมหาศาล มันได้นำไปสู่การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ของรัฐบาลที่สั่งยกเลิกสัญญาและขึ้นบัญชีดำผู้รับเหมารายใหญ่ แต่ทั้งหมดนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยความจริงที่น่าเศร้า เกี่ยวกับกฎหมายความปลอดภัยฉบับใหม่ที่ออกมาไม่ทันการ
ผมคิดว่าเหตุการณ์นี้อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของมาตรฐานความปลอดภัยในโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของไทยได้เลยนะครับ หากรัฐบาลทำตามสิ่งที่ประกาศไว้อย่างจริงจังและต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ action ที่เกิดขึ้นจากแรงกดดันของสังคมในช่วงเวลาสั้นๆ ทั้งการยกเลิกสัญญา การขึ้นบัญชีดำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่ปล่อยปละละเลย ถ้าทำได้จริง มันจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ที่ทั้งอุตสาหกรรมไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป และจะไม่มีผู้รับเหมารายไหนกล้าที่จะประมาทกับชีวิตของประชาชนอีกครับ
เมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้ แต่โศกนาฏกรรมยังคงเกิดขึ้น คำถามที่น่าขบคิดต่อไป อาจไม่ใช่แค่ เราต้องมีกฎอะไรเพิ่ม แต่อาจจะเป็นเราจะสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยที่ฝังลึกลงไปใน DNA ของทุกโครงการก่อสร้างได้อย่างไร วัฒนธรรมที่ไม่ต้องรอให้กฎหมายมาบังคับ แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งแต่ CEO ไปจนถึงคนงานหน้าไซต์งาน ตระหนักอยู่เสมอว่าทุกชีวิตมีค่า และความปลอดภัยต้องมากกว่าผลกำไรเสมอ เราจะสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาได้อย่างไร ก่อนที่จะมีใครต้องสังเวยชีวิตให้กับความประมาทอีก